วัดป่าดอนแก้ว สะอาด สว่าง สงบ เสียสละ สามัคคี ญาติโยมทุกท่านครับ มีหลายคนสงสัยว่าไข่ไก่ที่นำมาแก้บนหลวงพ่อปานจำนวน เก้าสิบเก้า ฟอง ทางวัดเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ คือ หนึ่ง ทำเป็นภัตตาหารเพล สอง ถวายวัดต่างๆ สาม มอบให้กับโรงเรียน แต่วันนี้เราจะไปดูว่า แม่ครัววัดนำไข่ไก่มาปรุงอาหารวันละกี่ฟองนะครับ ผมน้องเนนซอจะพาไปดูครับ มีหลายคนมาบนหลวงพ่อปานแล้วสำเร็จเกือบจะทุกราย ส่วนรายที่ไม่สำเร็จหลวงพ่อปานว่าเป็นเรื่องของกรรมเก่าของเขาเอง คือเขาได้ทำบาปอกุศลไว้ในบางก่อน ฉะนั้นเขาต้องได้รับผลก่อนท่านถึงจะช่วย เมื่อหมดวาระของการแสดงผลของบาปอกุศลกรรมที่ทำไว้ทุกคนก็จะสำเร็จ วันนี้บุกโรงครัววัดกันนะครับ
เงียบเงียบอันนี้อย่าปาก
ซอซอซอ
อย่าปาก
เจอแล้วครับไข่ไก่ แม่ครัวก็จะนำไข่ไก่มาทอดเป็นไข่ดาวหรือทำเป็นไข่ตุ๋นถวายแด่พระเณรในวัดนะครับ ผมน้องเนนซอขอเฉลย ไข่ไก่ที่นำมาปรุงเป็นภัตตาหารตกวันละสิบฟอง แผงหนึ่งมีสามสิบฟอง แผงหนึ่งได้แค่สามวันเท่านั้นเองนะครับ แต่หลวงพ่อปานไม่เคยให้ไข่ไก่ขาดวัดเลยนะครับ พอใกล้จะหมดก็มาอีกครับ มาเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมน้องเนนซอ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง จง เงินทองลาภอย่าได้ขาดสาย ทุกท่านทุกคนที่เข้าติดตามในช่อง YouTube และเฟซอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอเจริญพร
อ้าวขาด
เอาเอาสิหามันเอาอยู่บ่ได้ได้เกียรติม่วงมาดิ
จักโมง จักโมงมาได้กลางเนาะ
เย็นให้ราคาไปได้
เสียตังค์เสีย